สวัสดีครับวันนี้เราได้แท่นวางโน้ตบุ๊กมาใหม่ครับ แน่ให้ดูกันก่อน Goojodoq อีกแล้วครับ <laughs> นี่ ของยี่ห้อ Goojodoq Goojodoq มัน ทำพวก accessory มาเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกลำโพงบลูทูธหูฟังเมาส์คีย์บอร์ด ทำมาเยอะเลย นี่ Goojodoq มันก็เลยมี laptop stand ขึ้นมาอีกด้วยครับ ตัวนี้เป็นที่วางโน้ตบุ๊กนะ รุ่นเป็นแบบว่ารุ่นพิเศษอะ <laughs> รุ่นไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมีพัดลมด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็น Laptop Stand with Cooling Fan and RGB Light มีโมเดลอยู่นะ BD 3100หนักมาก ได้มาหนักมากเลยครับ นี่ ตัวนี้ เป็นแบรนด์ Goojodoq นะ ให้ดูกล่องกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยดูงานจริงครับ นี่ ดูกล่องดูโฆษณาชวนเชื่อก่อนโฆษณา มีเป็น stand ตั้งแล้วก็มีพัดลมตรงนี้ด้วย มีขาด้วย ทำให้เราปรับระดับได้นะ ปรับระดับได้ แล้วก็สามารถหมุนซ้ายขวาได้ 360 องศาเลย แล้วก็โยกขึ้นลงได้อีก 180 180 นี่แต่ละขา 180 มีที่ชาร์จ ไม่ใช่ที่ชาร์จดิ เป็น power supply อะไว้เลี้ยงพัดลม เป็นพอร์ตแบบ Type C แล้วก็นี่มีสีออกดำๆ แล้วก็สีออกเงินเงิน อ่านว่าอะไรวะเนี่ย สีอะไรวะเนี่ย แต่ดูทรงแล้วมันออกดำๆ เทาๆ เนาะ มันไม่ได้ขาวอะแล้วก็สีเงินครับ Made in China ชัดเจน China ทำของมาถูกมากนะ <laughs> โอ้ย China ผลิตมา มันเหมือนว่า material ที่ China มันมีเยอะครับ มันก็เลยทำราคาได้ถูก โอเค เราแกะดูกัน มีผมแกะมารอบหนึ่งแล้วนะเอามาลอง อันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ เป็นสปองกันกระแทก มีสาย Type C มาให้ครับ ก็สายก็เกียร์ธรรมดานะ สายเพราะว่ามันเอามาใช้แค่พัดลมไง มันก็เลยไม่ได้ทำมาเลิศหรูมาก ก็ เหมาะสำหรับต่อจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ย ออกไปใช้งานเป็น Type C สาย Type C ไม่ได้ยาวมากนะ ไม่ได้ยาวมาก แล้วก็มีกันกระแทก นี่หมดแล้ว คู่มืออะไรไม่มีนะ ตัวงานนี่มีกันกระแทกมาให้ ก็จะเป็น ทรงนี้หมุนได้ อย่างที่บอกว่าหมุนได้แล้วมันมีเสียงแก๊ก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 ได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ไอตัวนี้ผมเอาไว้วางแท็บเล็ต อันนี้ผมซื้อมา อันนี้มันไม่มียี่ห้อ ยี่ห้อ no name นี่ อันนี้สำหรับวางแท็บเล็ตนะ คือคุณซื้อ <laughs> พวกคุณจะซื้อดูดีๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันชอบ มันบางทีมันโฆษณาแล้วมันไม่ตรงปกอะ่ะ มันไม่ตรงปกบางทีเราดูเหมือนมันใหญ่ แต่จริงเราซื้อแล้วเราได้ตัวเล็กนี่ แต่เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ใหญ่ๆ เอาไว้วางโน้ตบุ๊กก็ ซื้อตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองวางแท็บเล็ตแกให้ดูกัน นี่ ตัวนี้ โอ้โหมันแข็งมากเลยครับ แข็งแรงมากนี่ กรณีที่อันนี้ที่ถ้าเป็นแท็บเล็ตผมว่าแท็บเล็ตให้ดูกันก่อนนะ กรณีที่เป็นแท็บเล็ตในแท็บเล็ตผมเป็นหาอะไรวะเนี่ยฟิล์มลอก ไปกระแทกอะไรมาวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับกรณีที่เป็นแท็บเล็ตถ้าคุณไปซื้อไอ้ตัวเล็กๆมาวางแท็บเล็ตมันก็พอวางได้อยู่นะถ้าเป็นไองานตัวเล็กนะ อันนี้ให้ดูงานตัวเล็กกันก่อนที่มันขายกันไม่กี่บาท แต่ถ้าเป็นงานตัวใหญ่นี่ มันก็จะวางได้แบบ ชิวๆเลย อันนี้กรณีที่เรามาวางแท็บเล็ตนะ คือเราไม่ต้องห่วงมันจะล้มมันจะอะไรเลยครับเราจะปรับระดับปรับยังไงปรับได้สบายเลยนะ นี่กรณีที่ใครอยากมาวางแท็บเล็ตใหญ่ๆ จะวางแนวตั้งแนวนอนได้สบายครับ อันนี้กรณีวางแท็บเล็ตนะเนี่ยทีนี้เราเอาคีย์บอร์ดแล้วมาวาง มันเลยครับ เนาะกดกันมันเลย กรณีที่เราเอามาวาง คีย์บอร์ดนะเอามาใช้เป็นแบบว่า เอามาใช้พิมพ์ หรือว่าเอามาดู YouTube อ่ะนี่สมมติว่าผมจะมาเปิด YouTube อันนี้กรณีที่วางแท็บเล็ตก่อนยังไงถ้าเราวางแท็บเล็ตมันก็ใช้ได้อยู่แล้วครับ เนี่ย วางแท็บเล็ต เนี่ยถ้าเราเอามาฟัง YouTube เนี่ย มันสบายอยู่แล้วครับ นี่ อันนี้นะกรณีที่วางแท็บเล็ตใหญ่แต่จริงๆอ่ะ พวกเราไม่ได้เอามาวางแท็บเล็ตกันหรอก เราจะมาวางกันโน้ตบุ๊กกันเดี๋ยวผมเอาโน้ตบุ๊กมาให้ดูผมมีโน้ตบุ๊กอยู่2เครื่อง นี่ครับ ถ้าเป็น นี่ โน้ตบุ๊ก HP โบราณละรุ่นเก่าละกับ MacBook นี่ พวก MacBook นะผมบอกให้จะเหมาะมากเลยครับสำหรับ MacBook อ่ะเพราะเดี๋ยวนี้ MacBook ยิ่งเป็น MacBook Air น่ะนี่นะผมวางให้ดู นี่ ถ้าเป็น MacBook Air น่ะมันวางได้สบายอยู่แล้วครับ มันวางแล้ว MacBook Air ไอ ข้อดีก็คือมันประหยัดแบตมากครับ พอมันประหยัดแบตน่ะ มันก็ไม่ร้อนไงประหยัดแบตและทีเนี้ยถ้าคุณเอามาใช้พวกตัดต่องาน render งานนะครับ ใช้ render งานน่ะเครื่องมันจะร้อนมากเลยพอมันร้อนแล้วมันทำไง มันก็จะลดความเร็วลงครับ ดังนั้นเมื่อมันลดความเร็วลงแล้วมันทำไงอ่ะก็พอมันร้อนมันลดความเร็วมันก็ช้าดิครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เราก็แก้โดยการนี่ใช้ฐานแล้วก็ ตัวงานครับตัวงานมันจะมีพัดลมอยู่ซ่อนใต้หลัง นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันก่อน กรณีที่เราอยากจะไม่ใช้พัดลมเราสามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะ นี่ครับเดี๋ยวผมต่อพัดลมให้ดู ต่อพัดลมให้ดูอันนี้เป็น Type C นะสาย ก็เอามาเสียบมัน นี่ เย็นอยู่นะ เนี่ย เอ้ยมันก็เย็นอยู่นะ แต่มันอาจจะมีเสียงดังเล็กน้อย พัดลมจะเป็นพัดลม DC brushless ด้วยนะเดี๋ยวนี้มันเป็น brushless หมดแล้ว พัดลมพวกนี้เป็น brushless อยู่แล้ว เนี่ย พวก brushless มันก็คือมันจะ control พวกความเร็วได้ แต่ว่าตัวนี้มัน control ไม่ได้หรอก เป็น 5 โวลต์ DC 0.45 แอมป์ก็กินไฟประมาณ 2 วัตต์ เนี่ย เอา 5 คูณกับ 4 เนี่ย 5 4 20 ประมาณ 2.2 วัตต์ครับ ตัวนี้ เวลาใช้งานก็เอาไปเหน็บ นี่ แป๊บ จบ นี่ ก็เล็งให้มันตรงๆหน่อย เราก็จะหมุนได้ ทีเนี้ย มันก็เอามาวางได้ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ถ้าใครใช้ MacBook อะ ถ้าจะต่อพัดลม ผมไม่แนะนำให้เอาสายไอ้ Type C อะไรเงี้ยไปต่อกับพัดลมนะ ผมแนะนำให้หาอะแดปเตอร์อย่างเงี้ย คุณไปซื้ออะแดปเตอร์ถูกๆก็ได้เนี่ย อะแดปเตอร์พวกนี้ถูกๆ แล้วก็เอามาต่อใช้งานกับพัดลมจะดีกว่าครับ หรือว่าใช้ของไอ้พวก โทรศัพท์เลยก็ได้ครับ ผมไม่แนะนำว่าให้คุณไปหา Type C และเสียบกับพวกโน้ตบุ๊กอย่างนี้นะ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอ่ะบางที แบตมันจะอาจจะเสื่อมไวครับ กรณีที่เราไม่เสียบ สมมติว่าเราไม่ได้เสียบชาร์จมันอ่ะ มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ของพวกโน้ตบุ๊กไปใช้ไง พอเอาไปใช้อ่ะ ไอ้ cycle time ของแบตเตอรี่มันก็จะลดลงครับ ดังนั้น เราซื้ออะไรอะแดปเตอร์แยกจะดีกว่า นี่นะ เดี๋ยวมาดูตัวงาน หมุนได้ถ้าเราปรับให้สูงสุดนี่ มันก็ปรับได้แบบ โอ้โห สูงมากเลยครับ ให้ดูฐานมัน สูงสุด นี่ คือเราสามารถปรับได้ สูงขนาดนี้เลย แล้วเราก็วางกันอย่างนี้ไปเลย นี่ <laughs> วางกันแบบนี้ไปเลย ก็วางได้นะแต่ระวังมันร่วงหน่อยแล้วกัน มันจะร่วงครับ ทีนี้ ถ้า MacBook ไอ้ตัวนี้มันแค่จอ 13 นิ้วใช่ไหม13 นิ้วมันวางได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น 15 นิ้วล่ะ เรามาดูรุ่น 15 นิ้วด้วยกัน ว่าจะวางได้ไหม นี่ผมปรับงี้ ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ก HP นะครับ อันนี้จะเป็น 15 นิ้วครับ 15 นิ้วก็วางได้สบาย เป็นไง สำหรับ 15 นิ้ว ก็วางได้สบายเลยครับ นี่ แข็งแรงครับ เนี่ย แข็งแรงอยู่นะ เนี่ยหมุนได้ รับน้ำหนักได้เยอะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีทรุดเลย แข็งมากตัวนี้ นี่ ก็เอามาเปิดใช้งาน แต่ถ้าโน้ตบุ๊กเก่าๆก็เสียบ <laughs> กับ USB นี่ไป <laughs> ตัวนี้อะแดปเตอร์มันจะ 90 วัตต์ และแบตมันเสื่อมแล้ว จริงๆผมก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้วมันเสื่อมแล้ว ผมก็จะสามารถใช้ จาก อันนี้ก็ได้ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ใช้อันนี้เสียบไปเลย แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องแบตจะเสื่อมแนะนำว่าให้ใช้อะแดปเตอร์แยกจะดีกว่าครับ โอเคนะกับแท่นวางโน้ตบุ๊กตัวนี้ ในงบไม่แพงมากเท่าไหร่ ประมาณ200มั้ง โดยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทผมว่าไม่แพงนะเนี่ย ตอนนี้ผมเพิ่ง search ดู อยู่ที่225 บาทเนี่ย ผมบอกแนะนำเลยครับ ซื้อไปใช้เถอะครับพวกนี้ <laughs> เราจะได้ถนอมโน้ตบุ๊กเราให้ใช้กันยาวนานนะครับคุณดูยอดขายมัน ขายไป 4,000 ชิ้นแล้วนะ ไม่รู้มันขายให้ใครขายให้เยอะมากเลยนี่ มันก็ดีเลยแหละครับตัวนี้แต่ว่าบางทีเสียงมันอาจจะดังนิดหน่อยนะเพราะว่าลมมันแรงไง ลมมันแรงเนี่ยยอดขายกระจุยกระจายเลยครับ โอเคนะครับราคาอยู่ประมาณ200กว่าบาทแล้วแต่โค้ดส่วนลดนะถ้าคุณไม่ใส่โค้ดส่วนลดก็จะราคาแรงกว่านี้แต่ถ้าอยากได้ส่วนลดก็ไปกดโค้ดส่วนลดกันก่อนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์พวกโค้ดส่วนลดให้แล้วก็ลิงก์สินค้าให้เผื่อใครอยากได้เนาะกับแท่นวางโน้ตบุ๊ก Goojodoq ไปแล้วครับสวัสดี